BLOXTH ดอท คอม ฉลองเทศกาลสงกรานต์ลดราคาสูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และยังจัดโปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมเพชร และมาพร้อมกับมินิเกมสาดน้ำรับของขวัญในเทศกาลสงกรานต์ไปช็อปกันได้เลย พี่ขอเล่นด้วยได้ไหมครับ ได้เลยครับ เดี๋ยวพี่มา live stream เล่นด้วยนะ ขอตัวหน่อยได้ไหมครับ ผมชื่อ หนึ่งหนึ่งสอง โอ ไอ โอ อืมชื่อไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่าพี่เป็นคนใจดี แต่ว่าไม่มีเครื่องหมายติดตามแฮะ ไม่เป็นไร วันนี้พี่ใจดีฮะ ขอตัวใช่ไหมโอเค ในเมื่อน้องไม่ได้บอกนะฮะ พี่จะให้ตัวดีๆเลยแล้วกัน โอเค เอาไปน้องชายพี่ เอิมเอาตัวอะไรให้ดี Green Laser ไหม Green Laser ก็ดีนะครับ Shield Cameraman ก็ดี เอา God เก่าไปเลยแล้วกันไอ้ God ใหม่สิ <laughs> เอา God ใหม่ไปเลยฮะ God คริสต์มาสจัดไปฮะ ส่งไปแล้วเรียบร้อยนะฮะ มาคนต่อมา คนต่อมาบอกว่าพี่ผมขอ God เก่าสักตัวได้ไหมครับ ชื่อจูน้อยหนึ่งหกสามศูนย์นะฮะ จูน้อยตัวปลอมแปลว่าแอบอ้างชื่อใช่ไหมเนี่ย แอบอ้างชื่อคนดังแน่เลยฮะ แล้วก็ขอ God เก่านะฮะ ซึ่งก็เป็นตัวใหญ่นะ กดให้หัวใจพอนะฮะ <laughs> อ้าวคนนี้มีเครื่องหมายติดตามด้วยนะฮะ แต่ว่าไม่ได้ขออะไรนะ หาเองสิครับ โอเคฮะ กดไลค์ให้หมดเลย ขอตัวหน่อยครับ หาเองสิครับแรงนะฮะเนี่ย มา ขอตัวฟาร์มเอเลดหน่อยครับ ผมชื่อ โอเค ฟาร์มเอเลสเหรอ ฟาร์มเอเลสนะฮะ ก็เอาเป็นตัวนี้ไปเลยละกันรีเวคันนะ พี่มีตัวเดียวนะฮะ แต่ว่าวันนี้พี่เป็นคนใจดีฮะ เอาไปเลยฮะรีเวคัน Cameraman ฮะ คนต่อมานะฮะ เขาบอกว่าพี่ขอตัวดีๆหน่อยครับ ผมเพิ่งเล่น โอ้ คนนี้ขอได้น่ารักมาก แปลว่าจะให้อะไรก็ได้ใช่ไหม ในฐานะที่เพิ่งเล่นนะฮะ เดี๋ยวพี่กดไลค์ให้ก่อน ขอน่ารักแบบนี้เดี๋ยวพี่ให้สองตัวเลยละกัน โอเค ตัวแรกเอาเป็นซานต้าไปก่อน เหมาะกับผู้เล่นใหม่ ตัวต่อมาผู้เล่นใหม่นะฮะ เอา Green Laser ไว้ด้วยละกัน โอเคฮะ เรียบร้อยฮะ พี่แจกตัวไปแล้วไหนๆก็อย่าลืมมาอุดหนุนร้านพี่ด้วยละฮะ โอเค โฆษณาขึ้น ใครที่กำลังหาตัวในเกม Toilet Tower Defense ต้องร้านนี้เลยครับ เคมช็อป เลื่อนลงมาข้างล่างนิดนึง จะมีหน้าซื้อ unit และซื้อเพชร ในหน้า unit นั้นมีสินค้าให้เลือกหลากหลายมีคุณภาพ ส่วนในหมวดหมู่ของการซื้อเพชรนั้นเราคลิกเข้าไป เราคลิกเข้าไปอีกครั้ง จะมีสต็อกเพชรให้เลือกมากมาย ในราคา หนึ่ง บาทเท่ากับ หนึ่งร้อย เพชร เรียกได้ว่า rate ร้อยนั่นเองคุ้มค่ามากๆ หากอยากสั่งซื้อเป็นแค่ท่านเติมเงินเข้าไป กรอก ไอ ดี และ Password แต่หากไม่อยากกรอก ไอ ดี Pass นั้นก็สามารถสั่งซื้อผ่านแชทของทางร้านได้ เพียงแค่คุณทักเข้าไปในเพจของทางร้าน เมื่อโอนเงินเรียบร้อยแล้วทางร้านจะส่งลิงก์มาให้ กดจอยลิงก์เข้าไปและรับการเทรดได้เลยครับ แต่หากสั่งซื้อผ่านแชทนั้น จะได้รับการบริการที่ช้ากว่าการกรอกแบบ ไอ ดี Pass นั่นเอง เพราะว่าทางร้านจะเคลียร์ออเดอร์ในเว็บก่อน คุ้มค่ามากๆนะครับ ร้านนี้ลองไปใช้บริการกันได้เลย มาจะลองไปดูหน้า Trading Plaza นะฮะ มาดูอัปเดตราคาในช่วงนี้กันหน่อยนะว่าเป็นยังไงนะฮะ ยังไม่มีอัปเดตอะไรเข้ามาเลยนะ รอเกอร์มากๆนะครับช่วงนี้ มาลองเดินเข้าไปดูราคาเป็นยังไงบ้าง อือฮึ Hyper ยังกลับมา สองหมื่นสี่พัน แล้วใช่ไหม ดี เจ ยังแข็งอยู่ที่ประมาณแสนหนึ่งนะฮะ หาราคาต่ำกว่านี้ยากอยู่ ก็เก่านะฮะ สองพันสาม Sigma สองพันหนึ่ง โอเคนะฮะ ก็นับว่าไม่แพงมากนะ ถ้าใครไม่มีเพชรซื้อก็ลองไปซื้อเพชรจากร้านพี่ได้นะครับแหมโฆษณาบ่อยเหลือเกินนะ ต้องไปซื้อแล้วนะ มา อันนี้ Astro สองพันสาม สองพันสอง โอ้ เกทับเมื่อกี้ศูนย์เพชร อืม ไม่ทัน ตามองช้ามาก อันนี้ห้องแรกนะ ประมาณนี้นะครับ ลองดูห้องต่อไปดู อยากรู้ว่า ดี เจ จะราคาได้ต่ำกว่าแสนหรือไม่ มา มาฮะ ห้องที่สองนะ เดี๋ยวลองดูห้องนี้สิ ราคาเป็นยังไง อืม อัปเกรดคาเมล่านะ ห้าร้อย อันนี้ถูกนะ Clockman แปดแปดแปด อืม เป็นเว็บเลยนะฮะ Shield Camera สองร้อยยี่สิบ Speaker Repair สามพัน นะฮะ โอเค อันนี้ Sigma พันเก้าร้อย เหรอ โอ้ Coverman ทำไมขายแพงจัง ขายตั้งแสนหนึ่งนะฮะ โอเคฮะ ขอรับ สี่หมื่นห้าพัน ใช้ได้ ห้องนี้ไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่ มาห้องห้องต่อไปดู มาดูห้องนี้ฮะ ไหนดูซิ โอ้ นี่มันห้องเดิมหรือเปล่าเนี่ย คล้ายๆเลยนะราคา Speaker Repair สองพันสามร้อย นะฮะ Green Laser พัน gem นะฮะ ตกประมาณ สิบ บาทนะฮะ อ้างอิงจากเอ่อ gem rate หนึ่งร้อยต่อหนึ่งบาทนะ ก็คือ หนึ่ง บาทได้ร้อยเพชรนะฮะ ถามว่าซื้อที่ไหนก็ที่เดิมเลยนะฮะ ร้านเคลมช็อปฮะ <laughs> ต้องซื้อแล้วแหละนะฮะ โปรโมทขนาดนี้นะฮะ โอเคเลย เฮ้ย อันนี้ถูกนะ เก้าร้อยเจ็ดสิบ นะฮะ ไม่ค่อยเห็นต่ำกว่าพัน ห้องนี้ถูกมาก โอเค แต่ว่าห้องนี้ไม่มี อาร์ ดี เจ ขายฮะ อันนี้นะฮะ Titan Speaker Man สองพันสี่ร้อย หรอ ก็ตกประมาณตัวละ สองร้อยสี่สิบ สองร้อยห้าสิบ เนาะ อย่าลืมนะครับ ซื้อเพชรจากร้านเคมช็อปฮะ มาลองดูฮะ ห้องต่อไปดูสิ อยากรู้ว่าราคา ดี เจ จะตกไปได้กว่านี้อีกไหม หายากมากๆ ยังไงก็ลองไปหาดูเพชรในร้านเคมช็อปได้นะครับ rate หนึ่งต่อหนึ่งร้อยเนี่ย บอกเลยว่าเว็บไหนก็ให้ได้ยากนะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะขายราคานี้ได้อีกนานไหมนะฮะ ห้องนี้ก็ไม่มี ดี เจ อีกแล้วแฮะ ไม่เจอเลย โอเคฮะ อย่าลืมนะครับเคมช็อปนะฮะ มาห้องนี้ไหนดูซิไหนดูซิอือหือโอ้ไม่มีอีกแล้วหายากจริงๆครับสำหรับอาเจ้าดีเจนะ อาจจะต้องลองหาห้องต่อไปดูด้วย มาห้องนี้ดู อ้าว ไม่ได้ ไม่ไม่รอด มา ลิ้นพันกันยุ่งเหยิงไปหมดนะครับ พูดไม่ค่อยคล่องเลยช่วงนี้ อืม ห้องนี้รู้สึกว่า เหมือนว่าจะมีคนรวยๆอยู่เยอะ อ่ะ ดูสิ นี่ไง โอ้โห ดีเจหนึ่งล้าน บ้าบอมาก โอ้โห หาต่อไปดีกว่าฮะ หนึ่งล้านนี่ไม่ไหว อ้าว จอยไม่ได้ด้วย อาจจะต้องกดมือเอา โอเคฮะ วันนี้เราจะมาตามหาดีเจนะ ที่ราคาต่ำกว่าแสนนะฮะ สักแปดหมื่นนะมีไหม นี่ก็หนึ่งแสนอีกแล้วนะ หายากจริงฮะ ห้องนี้แพงนะเนี่ย โอเค ไปห้องต่อไป อืม ห้องนี้มีปีกสวยมาก ปีกดากอน <laughs> โอเค ไม่มีดีเจอีกแล้วนะครับ หายากเหลือเกินนะ มา โอ้นี่ไง ดีเจ เก้าหมื่นสี่พัน นะครับ ในที่สุด โอ้โห มาสามตัวเลยนะในที่สุดก็เจอนะฮะ ดีเจ เก้าหมื่นสี่พัน นะ จริงๆอยากได้สัก แปดหมื่น กำลังดีนะฮะ ในเมื่อไม่มีใครขายอย่างนี้ก็เอาเป็นว่าค่อนข้างเหนื่อยที่จะตามหาแล้วนะ ช่วงนี้เพชรก็ค่อยๆปรับตัวเพิ่มขึ้นนะฮะ ราคาเนาะ ใครที่เคยเก็งเพชรเอาไว้ก่อนนั้นนี้ก็น่าจะเริ่มกำไรได้นะฮะ ตอนที่เพชรมัน เอ่อ ตอนเพชรมันโดน dupe ระบาดระบาดนะฮะ โอเคประมาณนี้แล้วกันฮะสำหรับ part นี้นะ ไม่น่ามีอะไรพิเศษนะฮะ ไว้รออัปเดตหน้าแล้วกันนะ พี่ก็รออยู่นะ อัปเดตหน้าไม่รู้จะมาเมื่อไหร่นะฮะ รอจนแห้งแล้วนะ โอเคฮะ ไว้เจอกันครับ